ไปกลับบ้านเพื่อน
การลาจากในครั้งนี้ ก็ไม่ได้เลวร้ายสักทีเดียว อย่างน้อยผมก็ได้พูดในสิ่งที่ผมติดค้างมานาน และอย่างน้อย ผมก็ยังมีเพื่อนดีๆ ที่พร้อมจะเดินไปกับผม ตลอดไป ผมมั่นใจ ว่าสักวัน ผมจะได้เจอเธออีก
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบแบบ happy ending แหละครับคุณผู้ชม แต่ก่อนจะจากกันในค่ำคืนนี้ ผมขออีกนิดหนึ่งแล้วกันครับ ผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนตัวยงของภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน จะต้องจำฉากฉากหนึ่งได้เป็นอย่างดี ผมขอแล้วกัน ผมขอนำฉากที่ว่านั้น กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย
ต้นข้าวมาเป็นคนดู ปีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาล ลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน
คันนาก็คือเวที เวทีก็คือคันนา ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์
เอาไม้ฟืนมาเป็นไมโครโฟน
บางคนก็เป็นหางเครื่อง หางเครื่องทยอยกันมา บางคนก็เคาะกะลา บางคนก็เคาะกะลา มีดอกชบาเป็นพวงมาลัย สมชายเป็นคนตีกลอง สมปองเป็นน้องสมชาย นักร้องก็มีมากมายโฆษกก็มีมากมาย
สบายสบายสนุกจริงๆ
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah.